ลาวปลูก จักลาวปลูกหยัง ลาวหว่านแล้วลาวปลูกหยังอะนะ ปลูกหยังตู้ ฮะ บ่ ปลูกหยัง เออ เก็บผักไฮเวย์ เออ
ยัง โอ้ ยังเป็นช่างภาพเนาะ
เออ นี่ จักเพิ่นเก็บหยังนี่ เก็บหยัง
เก็บผักแป้น ผักแป้น
แป้น
ก็ตำบักหุ่งมาเด้อ
ถามสบายดีลูกหลานนี่ เหลียวเบิ่งกล้องนำแหน่
สบายดีเด้อ
เออ
สิเก็บผักแป้น อันนี้ผักไฮเวย์นี่เด้นี่ ผักไฮเวย์ก็มีได้
เก็บผักไฮเวย์ ผักแป้น สิกินกับตำบักหุ่งตินี่
ผักไฮเวย์เอาไว้ให้มันหลายเด้ กำลังมันขึ้นนี่เต็มอยู่นี่ เก็บผักแป้นออกแต่ผักไฮเวย์นี่นะ สิขุดออก ประหยัดสับเหง้าผักไฮเวย์
อันนั้นจะปลูกหยังมานี่
โอ้ย ปลูกอันนั้น ปลูกเผือกไว้แกงกินใบมัน
ปลูกเผือก
อันเด้ อัดไว้เลยเด้
ใส่
ปลูกแล้วก็เอาตะหน่างปกไว้
โอ้ ดี
กระฮอกมันสิมาขวัดกิน
ปลูกแล้วเอาตะหน่างปกไว้ เพราะว่ากระฮอกมันหลาย มันเลาะอยู่แถวนี้
บ่ได้ปลูกหลายดอก ปลูกพอได้แกงใบมัน
นี่ ต้นไม้บ่อนมันอยู่ก็ได้
บัดแล้วพอได้แกง บัดยามหนาว ดึงออกจากอันนี้มันหก กกไฮเวย์นี่ คันอยากกินก็เก็บได้แล้วนี่ ลวกกิน เดี๋ยวสิไปตำบักหุ่ง นี่ผักไฮเวย์นี่มันออกแม่นหมดพุ้น
แม่นเบิดบ่
นี่พุ้น เออ ไปปลูกในมันเด้
เออ
มันก็ขึ้นไปนี่
ผักไฮเวย์
เออ อันนี้ผัก
อันนี้ผักเสริมติ
ผักกระเสริม ผักเสริม
เด้ ผักเสริมก็กำลังเขียวขึ้น
กาด
อีกทิศหน้านี่เก็บกินพันธุ์ได้แล้วนี่
ผักกาดนี่มันใหญ่เลย ถ้ามันใหญ่ๆ แล้วก็สิลกออก
เออ
ลกผักกาดออกแล้วก็สิปลูกผักแนวอื่นใส่บัดนี้
มีผักหยังแน่นั่นแถวนั้น
อันนี้มีผักขาวทองค่ะ บ่เห็นขึ้น
เออ
ผักขาวทอง ยังบ่เห็นขึ้น
บอกลูกหลานแน่ ผักหยังแถวนั้น
โอ้ย บ่มีแนวอวด
เออ
<laughs> บ่มีแนวอวด มีแต่ผักกาด
บ่ได้อวดดอก เบิ่งบอกว่า
มีแต่ผักกาดเต็มสวนนี่ มีแต่ผักกาด
ให้ลูกหลานฟัง สวนกว้าง แต่ว่ามันยังบ่ทันได้อันนั้นน่ะ ขึ้นเด้อ
กว้างบ่ทันหลาย มันบ่ทันได้ขึ้น
มันยังบ่ทันขึ้น
ตัวนี้ก็บ่ทันได้อันนั้นซ้ำนี่ บ่ทันได้โศกซ้ำนี่นะ
อีก ผักอันนี้ 2-3 อาทิตย์พุ้นแหละ มันยังสิอันนั้นเขียวขึ้น เพราะว่าปลูกนี่ก็
ผักหนอก ยังบ่ได้โศกผักหนอก
ปลูกนี่ก็เต็มหมดเลยเด้ เบิ่งเบี้ยผักกัน กาดมันก็ฮักก็ขึ้น เบิ่งดู มันฮักก็แตก เบิ่ง มีแต่ผักกาดมันแตก บาดมันขึ้นเนี่ย โอ้ย บ่ได้เว้า นี่ ผักบัวก็เอาอันน่ะ
มีแต่ผักกาดเต็มที่
พุ่นหดอยู่นี่ มื้อนั้นขึ้นเลยเด้ เขียวเลยเด้
ผักกาดกับผักอันนี้ โอ้ย สิโศกผักอันนี้ก่อนเด้อ ผักหนอกก่อนเด้อ
ลาสีอันน่ะ ลาสีอันน่ะ อิหยังลาสี
โศกในผักหนอกก็ให้มันขึ้น โอ้ ข่อยหว่านชะนี่ยังเซยเฮ้ย
ผักอันนั้นล่ะ
เด้ ผักแพวนี่
เออ ผักแพวยังเซย
เออ ปลูกแล้วถิ่มไว้ซื่อๆ มื้อนะ
ลาสีอันน่ะขูดอัน
อันนี้ก่อน
ผักหยังเกาะ
ผักหนอก
เออ ลาสิขูดผักหนอกลาว
บ่ได้ปลูก โศกในมัน
มันต้องโศกในนี่เด้อพี่น้อง มัน ถ้าว่าอันน่ะ อยู่ประเทศอเมริกานะ เบิดสโนว์แล้วให้โศกแบบนี้
ผักหนอก ในผักหนอก
ในมันสิขึ้นมาเองมัน
มันมีในอยู่นี่แหละเด้
ในมันหล่นใส่นี่นี่แหละ แล้วมัน
เฮาก็สับจังซี่แหละ ให้ขี้ดินมันแตก
นี่ให้ขุดแบบนี้โลด
ขึ้น
บัดอีก 3-4 อาทิตย์นี่มันสิแตกกระจ้าขึ้นนั่นเขียวกุ้มแถวนี้
ท้ายเดือน 5 พุ้นแหละ เด้ จังสิเห็น
หมออึ่งมาหลิ้นนำเด้นี่ เอาหยังอึ่งมาให้แกนพานี่เหรอ โอ้ เด้ ของขวัญเบิร์ธเดย์
เบิร์ธเดย์
ไปฮับของขวัญ
เอาหยังมาให้
ของขวัญเบิร์ธเดย์
ฮะ
แม่เฒ่าเด้อ บ่าวอึ่งลาวเอาของขวัญ
เอาหยังมาให้แม่เฒ่า
เปล่า เอาลูกนำหลาน ลูกหลานเอาของขวัญเบิร์ธเดย์มาให้
โอเค thank you
อ้าว
Thank you เด้อ ขอบใจหลาย
ๆ อึ่งเด้อ
เออ
อยู่ดีมีแฮง
โอ้ ได้ของขวัญเลยนี่ ได้ของขวัญนำอึ่ง
<laughs>
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ອຶ່ງເດີ້. ມື້ນີ້ເບີດເດຂ້ອຍເດີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ນີ້ເບີດເດ
ລູກຫຼານເອີຍ ຫາກບໍ່ມີໃຜຮູ້ຂ້ອຍດອກ. ມື້ນີ້ມື້ເກີດໄດ໋ ມື້ນີ້ວັນເກີດໄດ໋.
ມື້ວັນເກີດຂອງເພິ່ນແລ້ວມື້ນີ້.
72 ປີແລ້ວເດີ້.
72 ປີແລ້ວເພິ່ນວ່າ.
ເຖົ້າແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ຍັງຫັນແຮງດີຢູ່ໄດ໋ ເບິ່ງເດ້ ຂຸດຈອກໆ.
ເວົ້າກັນ. 72 ແລ້ວເດີ້.
ແຮັບປີເບີດເດເດີ້ຕູ້ເອີຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານໄປດົນໆ. ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ. ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານໄປ.
ຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານ ຢູ່ນຳລູກນຳຜົວບໍ່?
ຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້
ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ.
ຢ່າຈົນ ຢູ່ດີມີແຮງໄປເລື້ອຍໆ.
ຫ້າມເຈັບຫ້າມຈົນ.
ໃຫ້ພອນຕອນນີ້ແຫຼະ ບັດຈາກໂລກນີ້ໄປເຫັນແຕ່ຄົນອື່ນເຂົາມີແຕ່ໃຫ້ພອນຄົນທີ່ຈາກໂລກນີ້ໄປວ່າຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ວ່າຊັ້ນ ບັດຍາມອັນນ່າ ຢູ່ດີມີແຮງແບບນີ້ພັດບໍ່ໃຫ້ພອນກັນ ບັດຈາກໂລກນີ້ໄປນອນເສີຍຢູ່ ພັດໃຫ້ພອນກັນວ່າຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ຢ່າໂຊໂຍ. ເວົ້າອີກກໍຖືກອີກແລ້ວບໍ່? ນີ້ໃຫ້ຕອນນີ້ແຫຼະນີ້ ຕອນຢູ່ດີມີແຮງ ຕອນອັນນີ້ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ຂໍແຕ່ມີແຕ່ແນວດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດແລະຄອບຄົວເດີ້. ອ້າວ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ. ຂອງລາວປູກມັນກຳລັງຂຶ້ນ ກຳລັງຂຽວ ແມ່ນເບິດແຫຼະຂອງປູກຂອງລາວ. ມື້ນີ້ລົມ ມື້ນີ້ລົມແຮງຂະໜາດເລີຍ.
ໃນມັນຫຼາຍຫຼາຍ ແດງສະລຶກຢູ່ ໃນຜັກອັນນີ້.
ກົກໄມ້ກຳລັງປົ່ງໃບ. ມັນກຳລັງຂຶ້ນ.
ເຂຍຈັ່ງຊີ້ນີ້ ເຊັ່ນວ່າຕົວນັ້ນບໍ່ມີແລ້ວເນາະ.
โอ้ ขี้มูกแตกออกเลย แน่ ตัวนั้นได้จะลงมาปลูก อยู่ในคุฮะ เอาลงมาพังนี่ อยู่ในจอกฮะ
ในจอก
เออ ยาแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้ยาแล้ว สิปลูกหยังต่อไปบัดนี้
ขึ้นเอาอันนั้นแหละ ผักอันนั้นแหละ ผักแพวอันเทิงน่ะ
โอ้ สิปลูกผักแพว
เออ
เบิ่ง สิขึ้นไปเอาให้เด้อ
เออ
โอเค เพิ่นสิปลูกผักแพวบาดนี้ ปลูกผักแพว ปลูกผักแพวบ่ตู้เอ้ย
เออ ปลูกผักแพวเด้อ
นี่ ปลูกผักแพว แช่น้ำไว้ก็มาปลูก
ซื้อมากินแล้วก็เลยเอามาแช่น้ำ เอาฮากมันออก
เอามาแช่น้ำไว้มันป่งฮากน้อยหนึ่งแล้วก็ปลูกบาดนี้
เด้ฮากมันพุ้น
นี่
ขาวจนผุนอยู่
นี่ เบิ่งเอาลูกหลาน
จะมัน
บ่ได้กินบ่ให้เสียอันนี้ เพราะว่าซื้อมาแล้วเก็บเอาก้างมันมาแช่น้ำ จัก
บ่ต้องไปซื้ออีก
2 อาทิตย์แล้วมันก็ป่งฮากขึ้นมาแล้วก็เอามาฝังแบบนี้แหละ
ฝัง
บ่ต้องไปซื้อให้มันเสียเงินดอก คะแนนมันนั่นกินสลัด
กินบ่ดับแนวเพิ่นว่า
นี่เพิ่นว่ากินบ่ดับแนว
<laughs>
เออ
บ่ให้กินมันดับเชื้อดับแนว
เออ กินบ่ให้ดับเชื้อดับแนวเพิ่นว่า แบบซี้แหละ เออ ผู้เฒ่าแต่กี้นี่กินหยังกับ คันว่ากินแนวเป็นในเพิ่นก็พกได้
แนวนี้แหละผู้เฒ่า ขอดไว้โลดแหละผู้เฒ่า กินแล้วก็
พกใส่อัน
ถุงเสื้อไว้
เห็นอันนั้น ตู้แม่แต่กี้เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ ในมันก็พกใส่อันสิ้น
เออ
เออ สิเอาอันมาปลูก เพิ่นหาเว้า
คันสิสับไปเรื่อยๆ ปัดสิได้หน่อผักกาด
เพิ่นว่ากินบ่ได้ดับเชื้อดับแนว เพิ่นว่ากินแล้วก็
ผักกาดหลายในนี่นะ
ปลูกพร้อม
ก็เลยว่าบ่ได้ขุดหลาย
นั่นนี่แหละ มันจังบ่ดับเชื้อดับแนว แล้วสิกินดับเชื้อดับแนวแหละ มื้ออื่นก็ไปขอเพิ่น ขอหลายมื้อหลายห้วย เพิ่นก็บ่อยากให้คือกันได้ เพิ่นก็เมื่อยปลูกคือกัน นี่
ขึ้นนี่ก็เอาปานใด จักหน่อยมันขึ้นยาวแล้วก็เด็ดเอาอยู่นี่ ปลูกออกอีก
แต่ละปีปลูกแบบนี้ มันขึ้นแล้ว มันแม่นต้องคอย
จักหน่อยมันขึ้นแล้วเฮาก็หักเอาอยู่นี่
เออ
เอาน้ำมาหดไหม หดมันบัดนี้
หดแล้วบัด
เออ เอาเยอะอันน่ะ
เออ ไม้สิเอาไว้เฮ็ดค้าง
<laughs> เอาไว้อันนี้ก็ได้
ไม้สิเอาไว้เฮ็ดค้างอัน บักถั่วพู
เอาน้ำมาหดก่อน ข่อยว่ามันสิตายมื้อน่ะ เอามาลงมาปลูก คันยังอยู่เนาะ
ต้องได้ไปเป่งอยู่พุ้นได้ เพิ่นสิเอาน้ำมาหด
ใช้น้ำ
น้ำบ่มีแล้ว ก็บ่เป่งเอา น้ำมันน่ะมันบ่ได้ได้ น้ำมันเค็มได้ น้ำมาก มีแต่เป่งเอาโลดแหละ
ไปเป่งแม่ เปิดน้ำให้หน่อยหน่อยเอ้ย โอเค เวท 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 บัดไอ้โก้แล้วจึงเอาไป
เพิ่นเป่งเอาน้ำ มันสิไปหดอันนั้น ผักแพว อันนั้น เพิ่นปลูกหั่นเด้
ผักแป้นข่อยนะ บอกไปเลย ผักแพว พังไว้แล้วมัน คันมันหนาวหลายสิเอาคุมากวบไว้ คันมันบ่หนาวก็โอเค
เป่งน้ำใส่
มื้อน่ะปลูกถิ่มว่ามันสิตาย มันบ่ตายเฉย เอาหนุ่ยปิดเลยบัดนี้ Turn off เออ thank you ขอบใจหลายๆ เออ มาถ่ายแต่ข่อยเนาะมื้อนี้
เอ้า มื้อนี้อันนั้นเป็นมือกล้องให้
เฮ้ย
นี่เพิ่นหดเด้ ปลูกแล้วก็หด
หดปะไว้เทื่อเดียวนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ขึ้น มันขึ้นแล้วกินผักกาดแล้วจังสิเอาปลูกให้มันเต็มหมดนี่นี่ อันนี้มันยังคาในผักกาด คือต้นเบี้ยผักกาดนี่นะ ไปขุดมัน ผักบัวมันบ่งออกแล้ว บ่ได้หด มันบ่เฮ็ดตายได้ ขึ้นเฉย
โอ้ย บ่ตายดอก ผักบัวนี่ตายยาก
ไป เสร็จสรรพเรียบร้อยบัดนี้
เรียบร้อยบัดนี้
หากินข้าวบัดนี้ จักมื้ออื่นซื้อหยังให้ไปขายของขวัญ
ซะบัดนี้ ปลูกเรียบร้อยแล้ว
บายเด้อ ปลูกแล้วแหละ ถ้ามันหมากกูเด้อจังว่ากันบาดนี้
เออ
<laughs> ยังสิปลูกอีกอยู่
โอเค
ยังหลายแนวอยู่ปลูกนี่
ลูกหลานอยู่
เบิ่งแน่นี่ ใส่หมวกลงมาปลูกนี่ ผักมันสิขึ้นได้บ่
ยังหนาวอยู่เด้นี่ เบิ่งใส่เครื่องนี่ก็ฮู้
คนยังใส่หมวก ผักมันยัง
บาย